รายงานความก้าวหน้าการทำวิทยานิพนธ์ Thesis Progress Report คืออะไร Thesis Progress Report คือการรายงานความก้าวหน้าของการจัดทำวิทยานิพนธ์ของนักศึกษา ที่จะต้องรายงานถึงความคืบหน้าณปัจจุบัน ปัจจัยปัญหาที่พบระหว่างการทำวิจัย วิธีการจัดการกับปัญหานั้นๆ และแผนดำเนินงานในอนาคต นักศึกษาที่ลงทะเบียนวิชาวิทยานิพนธ์แล้ว จะต้องจัดส่งรายงานความก้าวหน้าในทุกสิ้นภาคการศึกษา ในทุกๆภาคการศึกษาที่ลงทะเบียน จวบจนสามารถขออนุมัติสอบ Final Defense ได้ สัญลักษณ์การประเมินผล การประเมินผลรายงานความก้าวหน้าในแต่ละภาคการศึกษา จะประเมินผลด้วยสัญลักษณ์ P S หรือ U ภายใต้เงื่อนไขดังนี้ สัญลักษณ์ P หมายถึง ความก้าวหน้ายังอยู่ในขั้นกำลังดำเนินการ ยังไม่อาจประเมินได้ว่าอยู่ในระดับ S หรือ U สัญลักษณ์ S หมายถึง ความก้าวหน้าของผลงานการศึกษาวิจัย เป็นที่พอใจ สัญลักษณ์ U หมายถึง ความก้าวหน้าของผลงานการศึกษาวิจัย ไม่เป็นที่พอใจ การให้ U จะเกิดขึ้นในกรณีใดกรณีหนึ่ง ดังต่อไปนี้ 1. นักศึกษาลงทะเบียนทำวิทยานิพนธ์ในภาคการศึกษานั้นแล้ว แต่ยังไม่ได้ดำเนินการจัดทำโครงร่างวิทยานิพนธ์ 2. นักศึกษาไม่ปฏิบัติตามแผนงานวิจัยที่กำหนด เมื่อได้ P หรือ U จะเกิดอะไรขึ้น หากการประเมินผลความก้าวหน้าในการทำวิทยานิพนธ์ของนักศึกษา ปรากฏสัญลักษณ์ U ติดต่อกัน2ภาคการศึกษา หรือสัญลักษณ์ P ติดต่อกัน4ภาคการศึกษา 1. อาจารย์ที่ปรึกษาและประธานหลักสูตร จะปรับสถานะนักศึกษากลับไปอยู่ในสถานะที่ยังไม่มีอาจารย์ที่ปรึกษา 2. นักศึกษาสามารถขอแต่งตั้งอาจารย์ที่ปรึกษาวิทยานิพนธ์ใหม่ตามความเหมาะสมอีกครั้ง เมื่องานวิจัยมีความก้าวหน้าเป็นที่น่าพอใจ และได้รับสัญลักษณ์การประเมิน S 3. อาจารย์ที่ปรึกษาและประธานหลักสูตร จะพิจารณาไม่อนุมัติการขยายอายุการศึกษาให้กับนักศึกษาที่มีระยะเวลาการศึกษาเกินโครงสร้างหลักสูตร หรือเกินจำนวนปีสูงสุด ส่งผลให้สถานะนักศึกษาจะถูกเปลี่ยนเป็นพ้นสภาพ แนวทางการเขียนรายงานความก้าวหน้า ส่วนที่ 1 นักศึกษาที่ยังไม่มีกำหนดสอบ Final Defense จะต้องขอขยายอายุการศึกษาไปจนกว่าจะสามารถมีผลผ่านการสอบได้ สำหรับนักศึกษาที่ไม่ประสงค์จะขยายอายุการศึกษา จะเกิดในกรณีดังนี้ 1. มีกำหนดสอบ Final Defense ภายในกำหนดสิ้นสุดของภาคการศึกษานั้นๆ 2. มีความประสงค์จะลาออกจากสถานะนักศึกษา ส่วนที่ 2 นักศึกษาสามารถแจ้งชื่อหัวข้อวิทยานิพนธ์ หรือเค้าโครงของชื่อเรื่องที่ใช้ณปัจจุบัน ส่วนที่ 3 นักศึกษาสามารถระบุรายชื่อคณะกรรมการที่ปรึกษา ทั้งที่แต่งตั้งอย่างเป็นทางการแล้ว และหรือที่ยังไม่มีการแต่งตั้งอย่างเป็นทางการ แต่ได้ปฏิบัติหน้าที่ให้คำปรึกษาการทำวิทยานิพนธ์แล้ว ส่วนที่ 4 นักศึกษาตรวจสอบสถานภาพและแจ้งข้อมูลณปัจจุบัน ส่วนที่ 5 นักศึกษาตรวจสอบสถานภาพและแจ้งข้อมูลณปัจจุบัน การเขียนข้อมูลในหัวข้อผ่านการสอบโครงร่างวิทยานิพนธ์สำหรับนักศึกษาที่ผ่านการสอบโครงร่างวิทยานิพนธ์ให้ลงวันที่ที่มีผลผ่าน สำหรับนักศึกษาที่ยังไม่ผ่านการสอบโครงร่างวิทยานิพนธ์ไม่ต้องลงวันที่ การเขียนข้อมูลในหัวข้อ ผ่านอนุมัติหัวข้อวิทยานิพนธ์สำหรับนักศึกษาที่ผ่านการสอบโครงร่างวิทยานิพนธ์และจัดส่งบทคัดย่อเพื่อขออนุมัติหัวข้อแล้ว ให้ลงวันที่อนุมัติจากคำสั่งอนุมัติหัวข้อของบัณฑิตวิทยาลัย หรือสามารถตรวจสอบได้จากระบบบท1สำหรับนักศึกษาที่ยังไม่ผ่านการสอบโครงร่างวิทยานิพนธ์และหรือยังไม่จัดส่งบทคัดย่อเพื่อขออนุมัติหัวข้อ ไม่ต้องลงวันที่สำหรับการเขียนข้อมูลในหัวข้อ ผ่านการอบรมจริยธรรมการวิจัยในคนสำหรับนักศึกษาที่ผ่านการอบรม IRB จากโปรแกรม City Program หรือ One Day Training หรือการลงทะเบียนวิชา GRID 521 ให้ลงวันที่ผ่านสำหรับนักศึกษาที่ยังไม่ผ่านการอบรม IRB ไม่ต้องลงวันที่ การเขียนข้อมูลในหัวข้อ ผ่านการรับรองจริยธรรมการวิจัยในคนสำหรับนักศึกษาที่ผ่านการสอบโครงร่างวิทยานิพนธ์แล้ว จะส่งเอกสารรับรอง IRB และได้รับใบรับรอง Certificate of Approval หรือ COA แล้ว หรือจะส่ง Self Assessment Form เรียบร้อยแล้วนั้น ให้ลงวันที่ผ่านสำหรับนักศึกษาที่ยังไม่ผ่าน หรือผ่านการสอบโครงร่างวิทยานิพนธ์แล้ว แต่ยังไม่ได้รับใบรับรอง Certificate of Approval หรือ COA หรือยังไม่จัดส่ง Self Assessment Form ไม่ต้องลงวันที่ การเขียนข้อมูลในหัวข้อ ผ่านเกณฑ์การทดสอบภาษาอังกฤษสำหรับนักศึกษาที่มีผลคะแนนภาษาอังกฤษผ่านตามเกณฑ์จบการศึกษา ให้ลงวันที่ผ่านสำหรับนักศึกษาที่ยังไม่มีผลคะแนนภาษาอังกฤษผ่านตามเกณฑ์จบการศึกษา ไม่ต้องลงวันที่ การเขียนข้อมูลในหัวข้อ ผ่านการอบรม Soft Skill ทั้ง 4 ทักษะ ให้เลือกว่าผ่านเฉพาะนักศึกษาที่ผ่านการอบรม Soft Skill ครบทั้ง 4 ทักษะที่กำหนดแล้วเท่านั้น การเขียนข้อมูลในหัวข้อ รายงานความก้าวหน้าการทำวิทยานิพนธ์ ปัญหาและอุปสรรคที่ทำให้ไม่สามารถสอบป้องกันวิทยานิพนธ์ได้ นักศึกษาและอาจารย์ที่ปรึกษาได้ร่วมกันแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นหรือไม่ ให้นักศึกษาเขียนรายงานใน 3 หัวข้อนี้ว่า ณ ปัจจุบันมีความก้าวหน้าในการทำวิทยานิพนธ์ของตนเองเป็นอย่างไรบ้าง และในระหว่างการทำวิทยานิพนธ์นั้น นักศึกษาพบปัญหาที่เป็นตัวแปรที่ไม่อาจควบคุมได้หรือไม่ และการพบปัญหานั้นๆ นักศึกษาได้มีการพบปะพูดคุย ร่วมกับอาจารย์ที่ปรึกษา และวางแผนการแก้ไขอย่างไร โดยให้นักศึกษาเขียนบรรยายความให้ครบถ้วน โดยให้มีความยาวที่เหมาะสม สำหรับในหัวข้อ Contact ให้นักศึกษาแจ้งข้อมูลติดต่อได้ณปัจจุบัน สำหรับใช้ติดต่อในกรณีที่ฉุกเฉิน นักศึกษาที่ลงทะเบียนวิชาวิทยานิพนธ์แล้ว จะต้องจัดส่งรายงานความก้าวหน้าในทุกสิ้นเทอมที่ลงทะเบียนวิชาวิทยานิพนธ์ ผ่านระบบ e-form หรือระบบบท42 ลำดับการอนุมัติรายงานความก้าวหน้าการทำวิทยานิพนธ์ เมื่อนักศึกษาจัดส่งรายงานความก้าวหน้าผ่านระบบบท42 อาจารย์ที่ปรึกษาจะเข้ามาตรวจสอบ และให้สัญลักษณ์การประเมินผล จากนั้นประธานหลักสูตรจะเป็นผู้อนุมัติสัญลักษณ์นั้นเป็นลำดับสุดท้าย ในกรณีที่มีรายงานความก้าวหน้าคงค้างในระบบ นักศึกษาสามารถส่งได้ทีละ1เทอมเท่านั้น เมื่อประธานหลักสูตรอนุมัติแล้ว นักศึกษาจะสามารถส่งรายงานของเทอมอื่นๆ อีกครั้งได้ เมื่อทราบถึงความสำคัญของการจัดส่งรายงานความก้าวหน้า รวมถึงวิธีการเขียนข้อมูลในหัวข้อต่างๆ แล้ว อย่าลืมมาจัดส่งรายงานความก้าวหน้าในทุกสิ้นเทอมกันนะคะ ขอบคุณค่ะ